สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ สวัสดีมิตรรักสหายสายนักลงทุนทั้งหลายกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ กับเจมส์เต็มข้อ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับสำหรับวันนี้ครับจัดมาอีกแล้วครับ ห้า คู่เน้นๆ จะมีคู่ไหนกันบ้างครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับลงสนามเวลา หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีครับสวิสซุปเปอร์ลีกยังบอยเบิร์นครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ซียงคู่นี้ครับ head to head ในการพบกันตลอด ห้า เกมหลังที่ผ่านมาเป็นทางฝั่งยังบอยชนะได้ สาม เกมครับเสมอกันไป หนึ่ง และเป็นซียงชนะได้ หนึ่ง เกม ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของยังบอยครับโอ้โหเป็นนัดกระชับมิตรหมดเลย ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง เกม มาดูฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งซียงกันบ้าง ชนะ สาม ครับและแพ้ไป สอง เกม เรียกได้ว่าฟอร์มค่อนข้างดีครับ ต้องบอกว่ายังบอยเนี่ยเป็นทีมแชมป์ครับจากฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเพื่อมาในตำแหน่งป้องกันแชมป์ครับ หรือว่าแชมป์เก่าที่เรารู้รู้รู้คุ้นเคยกันนี่ขออภัยครับ และทางฝั่งของ เอฟ ซี ซียงเนี่ยโอ้โหเป็นแชมป์จากดิวิชั่นสองเพิ่งเลื่อนชั้นจากดิวิชั่นล่างขึ้นมาครับ วันนี้ต้องมาเจอกับทีมเก่งครับ ทีมเก่าอย่างบางยังบอยเบิร์นแน่นอนครับกับเวทที่เปิดมาให้ยังบอยเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่ง ช่วงตัวกว่าๆหรือว่า หนึ่งจุดสองห้า ที่เรารู้จักกัน แนะนำครับวันนี้ให้มองไปที่ยังบอย เพราะยังบอยเป็นทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว วันนี้หน้าบ้านครับวัดใจไปที่ยังบอยเบิร์นได้เลยครับ และคู่ต่อมาครับลงสนามเวลา สามทุ่มครึ่งครับ ทางด้านสวีเดนออลสเวนคาน เอลบอกวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนบี้คู่นี้ครับ head to head ในการพบกัน ห้า เกมหลังเนี่ยคู่นี้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับ เป็นเอาบอกชนะได้ สอง เกมเสมอกันไป หนึ่ง และเป็นมอนบี้ชนะได้ สอง เกมครับ มาดูฟอร์ม ห้า เกมหลังของเอาบอกเรียกได้ว่าฟอร์มดีมากๆครับ โดยพวกเขาเนี่ยชนะมา สี่ เกมติดต่อกันแล้ว แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมครับ ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งมอนบี้ฟอร์มดีเช่นกันครับ ชนะมา สี่ เกม และเสมอไป หนึ่ง เกม ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่จริงๆครับ เจ้าถิ่นเอาฟอกเนี่ยยังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้คงเส้นคงวาครับ และแพ้เพียงแค่เกมเดียวอย่างที่บอกไป ถ้าไม่นับเกมเยือน ส่วนทีมเยือนอย่างมอนบี้ครับฟอร์มก็ยังดีเหมือนกัน เรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยเลือกยากจริงๆครับ แต่วันนี้เอาบอกครับเล่นในบ้านดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ กับเวที่เปิดมาให้เอาบอกเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับ วันนี้ยังชอบไปที่หน้าบ้านครับ วัดใจไปที่เอลบอกได้เลยครับ และคู่ที่สามครับไปที่ฟุตบอลลีกฟินแลนด์ คูพีเอสวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของลาติครับ head to head ในการพบกัน ห้า เกมหลังแน่นอนครับ คู่นี้เป็นฟุตบอลแพ้ทาง คูพีเอสเนี่ยเอาชนะได้ ห้า เกมรวดเลย ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่ง คูพีเอส ครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกมครับ มาดูฟอร์ม ห้า เกมหลังของทีมเยือนอย่างลาติ ไม่ชนะใครเลยครับ เสมอไป สอง และแพ้ไป สาม เกม คูพีเอสครับฟอร์มการเล่นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะเนี่ยได้ สาม จาก สี่ เกม แนวรุกครับค่อนข้างอันตรายการป้องกันเหนียวแน่นมากๆครับผมต้องบอกว่าขวัญกำลังใจเนี่ยกำลังอยู่ที่ทางฝั่งของ คูพีเอส เลย และวันนี้ได้เล่นในบ้านอีกครับโอ้โหสบายๆสำหรับทางฝั่งของ คูพีเอส แล้วก็เมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยได้ผ่านเข้ารอบยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยโอ้โหตอนนี้กำลังใจล้นหลามจริงๆครับสำหรับ คูพีเอส ส่วนทางฝั่งของลาตีครับผลงานเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย ห้า เกมหลังไม่ชนะใครเลย แนวรับครับมีข้อผิดพลาดที่ค่อนข้างเยอะแนวรุกก็ฝืดพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย ความมั่นใจเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะครับวันนี้ คูพีเอส ในเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยเหนือกว่าค่อนข้างเยอะครับ Head to Head สถิติทุกอย่าง คูพีเอส กินขาดจริงๆครับกับเวทที่เปิดมาหนึ่งลูกควบลูกครึ่งเนี่ยหรือว่า หนึ่งจุดสองห้า ที่เราคุ้นเคยกันวันนี้ครับแนะนำให้อยู่หน้าบ้านทางฝั่งของ คู วี เอส ได้เลยครับ และคู่ที่สี่ครับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกทางด้านของวีบอกวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งบอนบี้ครับ เอ ทู เอ ในการพบกันเนี่ยคู่นี้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับชนะกันไปฝั่งละสองครับและเสมอไปหนึ่งเกมมาดูฟอร์มห้าเกมหลังของวีบอกหน่อยพวกเขาชนะไปถึงสี่เกมเลยและแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับส่วนฟอร์มห้าเกมหลังของทางฝั่งบอนบี้โอ้โหฟอร์มชนะได้แค่เกมเดียวครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมครับโอ้โหต้องบอกว่าวีบอกรอดพ้นจากการตกชั้นมาแบบชิวๆครับเมื่อซีซั่นก่อนแต่เกมนี้ครับเปิดหัวฤดูกาลใหม่ครับต้องโคจรมาพบกับทีมอย่างบอนบี้ที่เป็นรองแชมป์เก่าครับที่พลาดแชมป์ไปแค่นิดเดียวเองศักยภาพผู้เล่นครับต้องบอกว่าทีมเยือนเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วแต่ต้องย้อนไปที่ฟอร์มของวีบอกเนี่ยคือทางฝั่งของเกมกระชับมิตรซะมากกว่ามันเอาแน่เอานอนกับเกมจริงไม่ได้ครับอย่างที่บอกไปวันนี้ครับด้านผู้เล่นด้านศักยภาพของวีบอนบี้เนี่ยดูดีกว่าจริงๆครับคิดว่าวันนี้บอนบี้น่าจะประเดิมเกมแรกด้วยชัยชนะไปได้ครับฉะนั้นให้มองไปที่ทีมเยือนบอนบี้ครับกับเวทที่เปิดมาเนี่ยครึ่งช่วงตัวก็มองไปที่บอนบี้ได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับบราซิลซิลิเอฟอนตาเลซ่าครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกกัวเนนเซ่ครับเฮดเวในการพบกันห้าเกมหลังที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหฟอนตาเลซ่าชนะได้แค่เกมเดียวเสมอกันไปสองเกมครับแล้วก็เป็นกัวเนนเซ่เนี่ยชนะได้สองเกมมาดูฟอร์มห้าเกมหลังของฟอนตาเลซ่าหน่อยครับโอ้โหห้าเกมหลังเนี่ยชนะไปถึงสี่เกมและแพ้เพียงแค่เกมเดียวส่วนฟอร์มห้าเกมหลังครับของทีมเยือนอย่างกัวเนเซ่เนี่ยไม่ชนะใครเลยเสมอไปหนึ่งครับแล้วก็แพ้มาสี่เกมติดต่อกันแล้วด้วยสองทีมนี้ครับเป็นบอลลีกบราซิลฟอร์มเนี่ยคนละเรื่องกันอย่างชัดเจนเลยครับอย่างที่บอกไปฟอนตาเลซ่าฟอร์มดีมากๆครับแล้วนี้ได้เล่นในบ้านของพวกเขาด้วยฟอนตาเลซ่าเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับส่วนห้างกับทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอตเลติโกโกเนเซ่เนี่ยห้าเกมหลังนั้นโอ้โหไม่ชนะใครเลยในลีกก็แย่พอตัวครับตอนนี้ต้องลังลองบ๊วยอยู่ด้วย ก็สุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นมากๆครับ กับราคาเนี่ยที่เปิดมาให้แค่ครึ่งควบลูกให้ฟอนตาเลซ่าเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยเล่นดีในบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นใจครับ และบ่งบอกให้ไปหน้าบ้านที่ฟอนตาเลซ่าได้เลยครับ สรุป ห้า คู่ฟุตบอลเต็งฟุตบอลเน้นฟุตบอลสเต็ปของเราในวันนี้ครับ คู่แรกสวิสซุปเปอร์ลีกยังบอยกับซียงให้มองหน้าบ้านที่ยังบอยครับ คู่ที่สองครับทางด้านของเอาท์บอกกับบอนบี้ให้มองหน้าบ้านเอาท์บอกที่ครึ่งลูกครับ คู่ที่สามครับทางด้านของ คูพีเอส กับทางฝั่งของลาติให้มอง คูพีเอส หนึ่งลูกครึ่งครับ และคู่ที่สี่ครับทางด้านของวีบอกกับบอนบี้ให้มองทีมเยือนที่บอนบี้ครึ่งลูกครับ และคู่สุดท้ายครับปิดท้ายด้วยบอลบราซิลฟอนตาเลซ่ากับทางฝั่งของกัวเนนเซ่ครับให้มองไปที่หน้าบ้านฟอนตาเลซ่าได้เลยครับ สำหรับใครครับที่อยากได้แนวทางและทัศนคติฟุตบอลเพิ่มเติมครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยกันครับนะตอนนี้ฟุตบอลของเราเนี่ยในกลุ่มค่อนข้างใกล้ที่จะเต็มแล้วครับ แล้วก็นับถอยหลังสู่พรีเมียร์ลีกแล้วภายในอีกไม่ถึงเดือน มีแนวทางบอลเต็งครับบอลสเต็ปบอลสกอร์สูงและบอลสดแทบทั้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย รวมถึงข่าวสารวงการฟุตบอลครับ และที่สำคัญคือเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ และมีกิจกรรมให้เล่นตลอดทั้งเดือนครับ รวมถึงแจกเสื้อและเสื้อฟุตบอลสวยๆครับ เอาไปใส่เลยเลยฟรีๆหนึ่งตัวครับ แอดไลน์มาได้ที่ at sign at ตัว J ตัว S เลข สี่ สอง ตัวครับ at sign J S สี่ สี่ ทำให้เป็นครับ ให้จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เข้ามาลุ้นเข้ามาเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันครับ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย และก็อย่าลืมติดตามผมเจมส์เต็มข้อได้ทุกแพลตฟอร์มตามที่เห็นด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ